เขาแข็งเข้าไปอยู่นะ
แขนเข้าไปอีกแล้วเหรอ
ไม่เห็นละ เห็นเขาหายไปข้าง แรงเข้าไปเลย สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับน้องคนดี YouTube Channel นะคะ วันนี้นะคะ น้องคนดีนะคะจะมาต้อนรับสมาชิกใหม่ของบ้านเรากันค่ะ ซึ่งไม่ใช่คนนะคะ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตค่ะ เป็นกระต่ายค่ะ น้องชื่อว่าน้อง แอลมอนด์นะคะ น้องได้แค่สองเดือนเองนะคะ แล้วน้องก็เป็นเพศชายด้วยนะคะ เดี๋ยวน้องคนดีจะอุ้มออกมาให้ดูแล้วกันนะคะ ทะดานี่ค่ะน้องแอลมอนด์ของเรานะคะ น้องแอลมอนด์นะคะเป็นพันธุ์ไทยนะคะ น่ารักมากเลย น้องคนดีเลี้ยงมาได้สองวันแล้วค่ะเดี๋ยวน้องคนดีจะอุ้มค่ะ
ค่ะ น้องอายุเท่าไหร่
น้องสองเดือนค่ะ มามา
เป็นเพศ
ชายคอ
อ่า
นี่ค่ะน้องน่ารักที่สุดเลย น้องนะคะ มีน้องนะคะกินเยอะแล้วก็ฉี่เยอะแล้วก็ อุจจาระเยอะมากเลยค่ะ <laughs> คนนี้ต้องมาเก็บตลอดเลยค่ะ เขากินเยอะมากเลยค่ะ แล้วเขาก็ หลับไม่ค่อยเยอะนะคะ แต่ว่าวันนี้หลับบ่อยมากเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ บ้านน้องคนดีนะคะ ฝนตกตลอดทั้งวันเลยค่ะอ่ะ
Hello อัลมอนด์
แอลมอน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 
เอาคนดีไปได้อัลมอนด์จากที่ไหนมา
อิมพีเรียลค่ะ
Imperial สำโรงนะคะ
สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ เป็นพันธุ์ไทยนะคะ
ใช่ เป็นพันธุ์ไทยค่ะ น้องน้ำหนักได้ถึง
สามโลค่ะ
สามกิโลนะคะ คอยดูนะคะว่ากรงนี้ นะคะ จะ
น้องคนดี
จะอยู่ได้ไหมเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ ขอต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ อัลมอนด์ อัลมอนด์ โอ้
ตาไม่เห็นเลยค่ะ
ตาไม่เห็นเลย ไหนลองวางอัลมอนด์ดูสิ
เขาไม่ดิ้นนะคะ เขาไม่เดิน
เขาไม่ดิ้นเขาไม่เดินค่ะ เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ กลัวอายุแค่สองเดือนโอเคเราให้วันเกิดอัลมอนด์เป็นวันที่
เขายัง สองเดือนนะคะ เออเขาฉี่ค่ะทุกคน
อ่า เราให้วันเกิดอัลมอนด์เป็นวันที่เท่าไหร่
สิบหกค่ะ
สิบหกเดือนไหน
เดือนตุลาค่ะ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อัลมอนด์ Happy Birthday นะ
โอ้ยมันไม่
อัลมอนด์ Happy Birthday นะ
โอ้ย
อัลมอนด์ นะคะ
ขนติดนะคะ
อัลมอนด์นะคะ ราคาไม่แพงแต่
ของ
แต่ของแพงมากนะคะ
มาก
กรงเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ ออปชั่นต้องมาแต่แค่อยู่ได้แค่สองวันนะคะ ปลอกคอเอ่ยอะไรเอ่ยนะคะ
ละครนะคะ พ่อซื้อมาให้ค่ะ
พ่อซื้อมาให้นะคะ ยินดีต้อนรับ อัลมอนด์นะคะ โอเค
แอลมอนไม่ค่อยเดินเลยนะคะแอลมอนเขาจะนั่งอย่างนี้นะคะแต่พอเวลาเขาอยู่ในกรงนะคะเขาจะกระโดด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 
โอเค
ก็จะเข้าไปกินอาหารข้างในนี้ตลอดนะคะ
โอเค
สวัสดีครับ
โอเคค่ะ มาแนะนำอัลมอนด์เรียบร้อยละ มาแนะนำอัลมอนด์เรียบร้อยละ โอเค
เราจะมาเอ้ยโอเคค่ะ เรารีวิวแอลมอนด์เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปรีวิวกล้องกันเลยค่ะ
อ่า
น้องกินเหมือนเดิมเลยนะ อ่ะเดี๋ยวพาแอลมอนด์เข้ากรงก่อนนะคะ มาเข้ามา แอลมอนด์นะคะเนี่ยพอปล่อยเอ้าไม่ออก
<laughs> เขาจะชอบอยู่ในผ้านะคะ พออยู่ในผ้าเขาจะ <laughs> อัลมอนด์ ไฮไฮ อัลมอนด์ อัลมอนด์
นี่มันตุ๊กตาเลยอ่ะ
อุ้ยคนดี นี่เหมือนตุ๊กตาเลย
เขาเป็นตัวจริงนะคะเนี่ยเขาไม่ใช่ตุ๊กตา
อัลมอนด์เขากินหญ้านะคะ แล้วก็หัวอาหารนิดหน่อยนะคะ ให้หัวอาหารเขาเช้าเย็น
อันนี้ก็เป็นน้ำที่ผสมกับวิตามินเรียบร้อยแล้วนะคะและนี่ก็อย่าไปสังเกตเลยค่ะเพราะว่าเขาฉี่นะคะ
ใช่ค่ะ ค่ะ โอเค
นี่ก็เป็นอาหารนะคะอันนี้ก็เป็นแบบว่าท็อปเฉยๆค่ะ
ได้ค่ะ เป็นพ็อปของเล่นนะคะ ที่ได้จากคุณยายนุชนะคะ
ใช่ค่ะ
ประเด็นคือคุณยายนุชทำมาให้คนดีห้อยกระเป๋า แต่ตกเป็นของลูกชายคนดีไปแล้วนะคะ โอเคค่ะคนดี สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
นิ่งมาก เอาขึ้นมาสิลูก